สวัสดีครับ น้องป้อจากสำนักงานเขตอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ทรัพย์เด่น NPA ของเราขอเสนออาคารพาณิชย์1ชั้นนะครับ อาคารพาณิชย์1ชั้นของเราอยู่ที่ถนนกันทราลักษ์อำเภอวารินชำราบนะครับ อยู่ใกล้ที่ตลาดโต้รุ่งแม่กิมเตียง และอยู่ตรงข้ามหงทองมินิมาร์ทนะครับทรัพย์ของเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามน้องป้อเข้ามาเลยนะครับ เชิญกันเลยนะครับ
ทรัพย์แปลงนี้เป็นอาคารพาณิชย์จำนวน 1 ชั้น 2 คูหา ตั้งอยู่บนเลขที่เอกสารสิทธิ์ 6481 ถนนกันทรลักษ์ ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เนื้อที่ที่ดิน 58.2 ตารางวา เหมาะสำหรับทำธุรกิจและพาณิชยกรรม ลักษณะอาคารเป็นห้องโถงโล่งกว้าง มีจำนวน 2 ห้องน้ำและ 1 ห้องออฟฟิศ ด้านหลังเป็นห้องโล่งสามารถทำเป็นโกดังในการเก็บสินค้าได้ ด้านทำเลที่ตั้งนั้น ถือว่าเป็นศูนย์กลางธุรกิจของอำเภอวารินชำราบ เพราะอยู่ใกล้ทั้งตลาดแม่กิมเตียง หงทองมินิมาร์ท ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างโฮมฮับ ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส และธนาคารกรุงไทยสาขาวารินชำราบครับ
เป็นยังไงบ้างครับทรัพย์ที่น้องป้อพามาชม เห็นข้างในกันแล้ว ถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับ
หากท่านสนใจทรัพย์เด่น NPA ทำเลดีแปลงนี้ ธนาคารขอเสนอขายให้ท่านในราคาเพียง 7,608,000 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้สามารถใช้ได้แค่ถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นี้เท่านั้นนะครับ หากท่านสนใจเสนอซื้อหรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา หรือสำนักงานเขตอุบลราชธานี ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยครับ
อย่าลืมนะครับ นึกถึงทรัพย์ดี นึกถึงทรัพย์เด่น NPA ที่อุบลสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ